ไปจ้ะเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องเจ้าค่ะ ปลูกเรียบร้อยแล้วเหลือแต่มาหดน้ำกับล่อไอ้ พวกกะหล่ำพวกผักโจย พวกคิวคัมมงคัมเบอร์ tomato หมดนั้นแล้วจังมาต่อจ้ะ เมื่อละ สิไปไอ้ ผู้บ่าวให้ไปไอ้ ลีโดจ้ะ สิไปซื้อหมู จ้ะ มีรถอยู่บ่ละ บางเธอมีรถสวนมาบ่อยากเห็นนะนะจ๊ะ ไปไปไป อ่ะภารกิจเสร็จแล้ว ปู่บอกว่าปานเป็นคนสวนเนาะเพิ่นว่า เพิ่นอันย้องลูกไผ่เพิ่นนะนะจ๊ะ ลูกไผ่ดีเด่นแห่งชาติจ้ะ โอ้ยขี้มูกยายยายไหลย้อย พูดแล้วแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายแล้วก็ให้เพิ่นเบิ่ง ว่าลูกไผ่อัน เพิ่นเฮ็ดลูกไผ่ดีเด่นแห่งชาติจ้ะ ใส่ได้หมด ใส่ไปใส่ก็ได้ ไผ่ดีเด่นเนาะจ้ะ ผู้ใดเพิ่นมากดไฟแดงสิข้ามก็บ่ข้ามเนาะ เจ้าเนาะ ไปจ้ะ ไปลีโดได้แบบนี้ ว่าซื้อหมูมาเด้อเพิ่นอยากเฮ็ดงาน สิไปแวะลีโดอยู่จ้ะ เหมือนว่าลมเข้าหวูดหวูดฉันจะเปิดข้างหลังบ่ ผู้บ่าวว่าค่อยขี่รถเร็วบ่ได้เร็วได้ละ40เอง <laughs> ถ้าตอนไปหาเพื่อนสาว50โห แล้วผู้บ่าวค่อย <laughs> ผู้บ่าวค่อยเห็นแล้วเห็นผู้บ่าวแล้ว ไปรับป้าไปรับช้อปปิ้งผู้ขับรถบ่เยอะเราขับนั่นนะพ่อแม่ว่าเราขับบ่ได้เราขับได้อยู่แต่ว่า มันกลัวเราอันตรายนะนะจ๊ะ เพราะ86แล้วก็ ไม่เยอะเอาลูไพ่ขึ้นไปนั้นลูไพ่ก็ เห็นว่าเป็นนั่นนี่กับย่านอยู่เลยจะให้ค่อยได้เบะซอยได้ปู่เอ้ยว่ะ <laughs> ว่าอันสิพาลูกไผ่ไปเอาไข่วันนั้นลูกไผ่กับบ่อยากกล้าไปแล้วเนาะลูกไผ่ยานไหมเอากับว่าความจริงว่าค่อยยานเลย ก็บอกปู่ว่าในนี้เนาะว่าค่อยยานด้วยว่ะ ไปจ้ะ โรบริโต มื้อนี้สิเก็บก๋วยเตี๋ยวกินนะเหมือนนี้ มาดูก่อนจ้ะ ถึงแล้ว แต่ว่าสิแบบปิดกล้องเนาะเอากล้องเข้าไปแล้วจ้ะ เป็นตาล้มอยู่บ่ละ คือเอียงไปทางพี่หลาย เออ โอเคอยู่จ้ะ ไปจ้ะ แต่ว่าถอดหมวกก่อน อึ๊บ อ่ะ ก่อน เอาจ้ะ เอา อุ้ย ถูกจังนะ ขอเบิ่งพริกก่อน เดี๋ยวเอา ถ้างั้น เอาจ้ะ อันนี้ก็ถูก อันนี้จะไปกินก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะ ดูสิ อันนี้นำ ไปอันเดอร์ ลี่ พัสลี เอ้า อึ๊บ ใส่หัวนั้น เพราะพุบ่าวอยากกิน ชิคเก้นคาสโรล จ้ะ เอานี่ตัวหนึ่งเอา อันนี้ตำก็ได้จ้ะ เขาเรียกว่าหัวสลีจ้ะ กลับเดี๋ยวไปซื้อไก่ก่อน Thank you.
นี่เอาหมูไปลาบจ้ะ ก็ไม่ใช่ไก่จ้ะ พุบ่าวอยากกินคาสโต ชิคเก้นคาสโต ไปจ้ะ เสร็จละเรียบร้อย ก็สิได้เมื่อเด้อบัดนี้ ถ้าซื้อหลายข่อยก็สิเต็มกระเป๋าข่อย กลับจ้ะ นี่มันก็จะคลายนักคือกัน
Oh, thank you very much. Yeah. What was the first there? Yeah, I got Royal Flavor Market. But yeah, I only have a look. Yeah. Oh, fabulous. Oh, thank you very much. Oh, thank you. Bye.
Very fair.
ไปจ้ะ เออละ ขี้มูกไหลไหลไหลย้อย ไปจ้ะ แดดออกแล้วเด้อบัดนี้ โอ้ยผู้ใดมาจอดเบียดค่อยแท้คือค่อยแอบไปทางเขาโพด <laughs> ต้องอินวิดีโอ มองค่อยกับบ่อินวิดีโอจ้ะสมพ่อเขาจะมาจอดเบียด ไปเมื่อจ้ะ ซื้อของละอึ๊บ โอ้ยหนักเด้อแบบนี้จ้ะ ไปเมื่อละ คนช้อปปิ้งหลายหลายจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันของมันเยอะด้วยไง เอารถคือออกหลายเท่าพี่น้อง รถรู้สึกว่ารถจะเยอะนะคะ ท่านเจ้าขา นักก็นักด้วยนี่แต่ว่าบ่นักนะสะพายอยู่ในหลังนี่ก็ได้ มันนักน้ำหมูตอนนั้นล่ะหมูเป็นก้อนน่ะนะกับ หัวสวีจ้ะ ไป บ่ได้ปิดหมวกเลยแม่งคือสิบกับด้องสตาร์เนาะมันแบบว่าคนหลายเฮาก็เยอะมั่วตาเนาะลายตาน่ะนะอันตรายอยู่ อัน เย็นลายไปทอดเสื้อแล้วผัดอันขี้มูกยายยายละย้อยแบบนี้โอ้ยเนาะ ประเทศค่อย รถกระส่วนกันเยอะจ้ะ ถ้าพี่กับไฟแดงถ้าพูดกับไฟเขียวมากับบ่ทันได้แบบนี้จ้ะ จ้ะแดงเลย <laughs> หัวก็ได้มันเองหัวขวัญเจ้าของจ้ะพี่น้อง <laughs> หัวขวัญเจ้าของสีโยกนะ มันมองนั้นไฟเขียวแล้วมันสิไปได้แน่ใดแบบนี้มันเป็นไฟแดงแบบนี้ มันรถติดมองนะแบบนี้ โอ้ย